สมัครบริการหักบัญชีอัตโนมัติกับบัตร K Express Cash วันนี้รับฟรี Teddy House Sport Bag
กลับมาต่อกันนะคะกับจิ๊บ จิ๊บ กอสสิปบันเทิงค่ะเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมีประเด็นดราม่าอยู่ประเด็นหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องชุดประจำชาติที่จะเอาไปใช้นะคะในการประกวด Miss Universe ปี 2015 นี้ค่ะชุดนี้นะคะมีชุดที่ชื่อว่าตุ๊กตุ๊ก ไทยแลนด์นะคะออกแบบโดยคุณหิรัญกฤษ ภัทรพิบูลกุลหรือคุณส้มโอนะคะดีไซเนอร์ของเรานะคะที่ชนะการประกวดนะคะและก็ชุดนี้ค่ะได้สวมใส่โดยน้องแนทนะคะอานิพรเฉลิมบูรณวงศ์ค่ะประเด็นดราม่านี่ฮะมันเกิดขึ้นตรงไหนให้หญิง
ประเด็นดราม่าค่ะมันเกิดตรงที่ว่าพี่ปุ่มปนัดดาเองนะคะขึ้นมาโพสต์ใน
ค่ะ
Instagram ในเรื่องของการ Copy หรือว่า Inspiration ซึ่งมันมีความคล้ายคลึงกับแบรนด์ Thierry Mugler ค่ะ
ค่ะ ถึงแม้ว่าโพสต์นี้นะคะจะถูกลบไปแล้วนะคะแต่วันนี้ค่ะทางจิ๊บ จิ๊บ กอสสิปบันเทิงนะคะอยากจะมาเคลียร์ประเด็นนี้กันค่ะวันนี้ค่ะเราเลยได้โฟนอินนะคะกับคุณส้มโอนะคะตอนนี้คุณส้มโออยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะได้ยินนะคะ
ได้ยินชัดเจนครับ
ค่ะคุณส้มโอคะจากประเด็นที่เป็นดราม่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยค่ะเกี่ยวกับเรื่องชุดตุ๊กตุ๊ก ไทยแลนด์อันนี้นะคะคุณส้มโอมีคอมเมนต์อย่างไรไหมคะเกี่ยวกับการที่คุณบุ๋มปนัดดาเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงแบบนี้ค่ะ
จริงๆก็รู้สึก เฉยๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก่อนที่คุณบุ๋มจะพูดเรื่องนี้ก็มีแบบเพื่อนๆก็คุยกันในกลุ่มเพื่อนก็มีอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนสามารถแบบแสดงความคิดเห็นอะไรเงี้ยได้ครับ
ค่ะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ
ค่ะทีนี้เนี่ยค่ะทางที่คุณบุ๋มปนัดดาได้วิจารณ์ไว้นะคะว่าชุดนี้เนี่ยมันเหมือนกับชุดของเทียรี่มูแกลที่เป็นชุดมอเตอร์ไซค์
ครับ
ซึ่งเราก็เห็นว่าความเป็นตุ๊กตุ๊กกับความเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะก็เป็นยานพาหนะเช่นเดียวกันอันนี้จะบอกได้ไหมคะว่าเราได้รับ inspiration มาจากตรงนั้นหรือว่ามีอะไรที่มันมากกว่านั้นนะคุณส้มโอ
จริงๆแล้วก็ แน่นอนเลยครับก็คือว่าโอได้รับแรงบันดาลใจมาจากคุณเชอรี่มูแกลเพราะว่าเขาเป็นดีไซเนอร์ในยุคแบบยุคแรกๆนะครับยุค 80 ที่แบบ
ค่ะ
ออกแบบชุดโดยใช้ ไอเดียหรือว่าวัสดุที่มันไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของผ้าอะไรเงี้ยครับซึ่งเขาเป็นหนึ่งในดีไซเนอร์ในดวงใจเลยว่าเวลาคิดงานหลายๆครั้งก็บางทีแรงบันดาลใจมันออกมาเองแต่ว่าในส่วนของ เรื่องของที่บอกว่าก๊อปแล้วเหมือนเลยโอ้มันก็ไม่เหมือนเนาะเพราะจริงๆแล้ว
ใช่ดูแล้วมันไม่ได้เหมือนขนาดนั้นใช่
ใช่ดูแล้วไม่เหมือน
เราก็ยังคงไม่เคยเห็นชุดตุ๊กๆแบบนี้มาก่อนนะครับ
ค่ะทีนี้พูดถึงไอเดียตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์กับชุดนี้ค่ะไอเดียอะไรที่เราคิดว่านี่คือความต่างที่ฉีกออกไปเลยจากเทียรี่มูแกลและอะไรที่เด่นจนถึงขั้นที่ว่าเราได้ประกวดครั้งนี้ค่ะชนะเลิศกลับมาครั้งนี้ค่ะ
จริงๆแล้ว จริงๆแล้วอาจจะต้อง ทำความเข้าใจในส่วนของคำว่าแรงบันดาลใจกับก๊อปปี้แบบให้เสียก่อนนะครับจริงๆแล้วมันน่าจะความหมายคนละอย่างเลยเพราะว่าถ้าเกิด
ค่ะ
ชุดนี้มันก๊อปของคุณเทลลี่มูแกลก็น่าจะออกมาเหมือนกันเลยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ย คุณเทลลี่มูแกลเขาเป็นดีไซเนอร์ยุคแรกๆที่ออกแบบชุดลักษณะนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มี ถ้าใครออกแบบชุดที่มันเป็นเกี่ยวกับรถนะครับที่มันมีแฮนด์อะไรเงี้ย มันก็อาจจะ มีความคล้ายคลึงหรือว่าทับซ้อนบ้างเพราะว่าตำแหน่งที่สวยที่สุดของแฮนด์สำหรับในการจับมันก็คงอยู่ประมาณช่วงเอวอะไรเงี้ยครับซึ่ง มันคงไม่หนีกันมากแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าโอได้แรงบันดาลใจจากเขาเพราะว่าโอชื่นชมเขาอยู่แล้วแต่ว่าส่วนที่ไม่เหมือนเลยเพราะว่า ชุดนี้มันเป็นการ ยกรถตุ๊กๆมาทั้งคันนะครับแต่ของคุณเทลลี่มูแกลเขาออกแบบ
เป็นมอเตอร์ไซค์
ไว้สวยมากนะโอคงไม่กล้าไปเทียบเขาหรอกแต่ว่าของเขาเนี่ยเป็นงานอาร์ตแล้วก็เป็นดีไซน์ที่ เป็นเหมือนเกาะอกมากกว่าเป็นเหมือนเกาะอกที่มีส่วนที่ยื่นออกมาเป็นไฟ
ค่ะ
เป็นกระจกสำหรับสองท้ายแล้วก็เป็นมีแฮนด์ใช่ไหมครับแต่ของโอเนี่ยเหมือนเป็นการที่น้องแนทเนี่ยยืนโพสอยู่หน้ารถตุ๊กๆครับ
อืม
งั้นเราเห็นมุมมองแรงบันดาลใจยังไงคะกับเวทีประกวดทาง Miss Universe ว่าต้องเป็นแบบนี้แหละต้องแบบมีตุ๊กๆนี่แหละถึงเป็นจุดเด่น
คือ 2-3 ปีให้หลังมาเนี้ยครับอย่างปีล่าสุดก็ตามเนี่ยบนเวที Miss Universe เนี่ยการแข่งขันในรอบชุดประจำชาติเนี่ย การแข่งขันสูงมากแล้วแต่ละประเทศก็มีไอเดียที่ครีเอทีฟมากนะครับก็จึงทำให้คิดว่า ความครีเอทีฟน่าจะเป็นโจทย์หนึ่งที่คณะกรรมการเขากำลังเหมือน จับตามองอยู่ครับแล้วก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราออกแบบชุดตุ๊กๆแบบเล็กๆแบบ คันเล็กๆอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่โดดเด่นเท่ากับเรายกมาทั้งคันเลยเงี้ยครับก็แค่นั้นเองไม่ได้ซับซ้อนอะไรครับ
ทำไมถึงต้องเป็นรถตุ๊กตุ๊กเรือยาวไม่ได้เหรอคะ
เออ ใช่
<laughs> อันนี้ข้องใจ
ก็เพราะว่าจริงๆแล้ว จริงๆระหว่างหา inspiration จริงๆโอก็ จริงๆแล้วโอก็มี inspiration จาก เกี่ยวกับในวัดพระแก้วก็มีนะตอนแรกก็คือ
อืม
ตั้งใจจะออกแบบเป็นยักษ์เป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราหา
อืมค่ะ
แรงบันดาลใจไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็พบว่าจริงๆแล้ว สิ่งที่เป็น traditional art หรือว่าวิจิตรศิลป์ของเราซึ่งอยู่ตามในสถานที่สำคัญหรือว่าวัดวาอารามอะไรเงี้ย จริงๆแล้วนอกวัดเนี่ยยังมี art street หรือว่า pop art ที่เราเห็นกัน เรื่อยๆนะครับเช่นรถตุ๊กๆเงี้ยเป็นต้นหรือว่าพวกเกี่ยวกับพวงมาลัยหรือว่าเกี่ยวกับศาลพระภูมิที่เราเอาผ้าสีไปพันอะไรเงี้ยพวกนี้เขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
street art หรือเป็นศิลปะแบบคิชอย่างหนึ่งซึ่งโอคิดว่าตรงนี้น่าสนใจแล้วก็สำหรับการ ประกวดในเวทีระดับโลกเนี่ย ในช่วงแนะนำตัวมันค่อนข้างสั้นเพราะฉะนั้นองคิดว่า สิ่งที่เดินออกมาแล้วชาวต่างชาตินึกถึงประเทศไทยได้เร็วที่สุดอย่างเงี้ยก็ตุ๊กๆก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็เลยหยิบมาใช้ครับ
อ๋อ
มีเรื่องหนึ่งที่อยากรู้มากเลยหลังจากโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างเงี้ยค่ะอยากรู้จังเลยว่าในแวดวงของคนที่นักออกแบบด้วยกัน
ค่ะ อืม
เขามองยังไงมองว่าอ้าวมันก็เป็น inspiration มันก็ไม่ได้เหมือน
อืม
100% นะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ในมุมมองคุณส้มโอเขียนว่ายังไงคะเขาวิพากษ์วิจารณ์กันยังไงบ้าง
ก็ในเพื่อนๆที่เป็นนักออกแบบนะครับเขา ก็มองว่าไม่เห็นจะเหมือนเลย
มันไม่เหมือน
ครับ
ไม่เหมือนจริงๆนะ
ใช่แล้วเขาก็บอกว่าแต่เขาก็บอกว่าแต่ก็ไม่แปลกหรอกถ้าจะมีคนคิดว่าเหมือนเพราะว่ามันดันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันอะไรเงี้ยครับ
สีด้วย
ตรงไฟไงไฟอยู่ตรงหน้าอก
สีแต่ปรากฏว่ามันคือสีธงชาติบ้านเราไงฮะ
ใช่ครับ แต่สีก็คือเป็นสีรถตุ๊กๆที่โอไปถ่ายรูปมาก็สีนะ
ใช
ค่ะ
ครั่บน้ำเงินแดงอะครับ
สีธงชาติด้วยมันก็บ่งบอกความเป็นชาติไทยเนาะ ทีนี้ถ้าพูดถึงในการประกวดเอาเป็นว่าคุณส้มโอมั่นใจในระดับไหนคะว่าครั้งนี้ประเทศไทยจะได้ชัยชนะกลับมาหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ ถามว่าจะได้รางวัลกลับมาหรือเปล่าตรงนี้ คงตอบไม่ได้นะครับแต่ว่าแต่ความมั่นใจ
เอาความมั่นใจ มั่นใจในระดับ1 ถึง 10
ว่าทำ มั่นใจในการทำชุดออกมาเนี่ยได้สมบูรณ์แล้วก็สวยงามที่สุดเนี่ยมั่นใจเต็มร้อย
ทำให้ดีที่สุด ค่ะ
ครับ
แล้วถ้ามุมอีกมุมมองหนึ่ง อยากจะฝากบอกอะไรไหมฮะกับการ ประกวดครั้งนี้แล้วก็ถ้าสมมติสำหรับชาวต่างชาติบางคนที่เขานั่งดูอยู่หรือว่าเขาอาจจะเห็นในวันประกวดเนี่ยอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับชุดตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์เนี่ยค่ะ
ก็อยากจะจริงๆแล้วชุดตุ๊กไทยแลนด์ก็จะเป็นชุดหนึ่งที่ทำให้ชาวต่างชาติ ได้ จำภาพของจำประเทศไทยได้เนาะเพราะว่าหลายๆคนก็คงได้มีโอกาสนั่งรถตุ๊กๆแล้วก็คงจะจำแบบบรรยากาศความสนุก ของการนั่งรถตุ๊กๆได้นะครับก็อยากจะให้ชาวต่างชาติเนี่ยได้กลับมาเที่ยวประเทศไทย อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเมืองไทยเราก็ยัง มีอะไรให้ค้นหาเยอะครับแล้วเป็นเมืองที่ทุกคนเข้ามาแล้วก็ได้รับรอยยิ้มกลับไปกันทุกคนครับ
จะบอกว่าโดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันกับคุณส้มโอนะคะ
ค่ะก็วันนี้ไม่มีประเด็นดราม่าแล้วนะจบแล้วนะโอเคค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณค่ะคุณส้มโอ
ขอบคุณมากครับ จบแล้ว <laughs> ขอบคุณครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
เอาเข้าจริงหญิงชอบนะหญิงว่าดีไซน์ดีนะ
ใช่ไหม แต่ว่าไอเดียเขาดีนะเหมือนยกรถตุ๊กๆมาเลยอ่ะแล้วก็แบบให้ผู้หญิงมายืนอยู่ตรงไฟตรงนั้นพอดีเลย
ใช่ แล้วจริงๆประเทศไทยก็มีจุดเด่นอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ เราว่าไอเดียนี้ค่อนข้างแหวกแนวจากแต่ก่อนที่แบบชุดไทยคนจะคิดถึงแบบสบายอะไรอย่างเงี้ยนะแต่อันนี้เอารถตุ๊กๆมาใส่เอาเป็นว่านะคะครั้งนี้เนี่ยเคลียร์ทุกประเด็นดราม่าแล้วนะคะขอให้คนไทยทุกคนนะคะเป็นกำลังใจค่ะส่งกำลังใจไปที่กองประกวด Miss Universe 2015 ครั้งนี้นะคะและขอให้ประเทศไทยได้เอาชัยชนะกลับมาค่ะเอาละค่ะวันนี้รายการจิ๊บจิ๊บ กอสสิปบันเทิงหมดเวลาลงแล้วนะคะเดี๋ยวพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาดีๆแบบนี้ค่ะ 16:30 น.วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ